อันนี้มี ร้านขายเขาเรียกว่าสมุนไพรนะคะเป็นร้านขายยาโบราณนะคะ สวัสดีค่ะทุกท่านอยู่กับ A-lek Channel พากินพาเที่ยว by ไกด์เล็กนะคะ วันนี้เห็นกำแพงนะวันนี้ไกด์เล็กไม่ได้ขยันพาเดินกำแพงนะคะวันนี้เราจะมาเที่ยวตลาดกัน นะคะกำแพงที่เห็นก็คือซูวอนฮวาซองแต่ว่าอยู่ในฝั่งของประตูนำซูมุนนะคะก็คือเป็นประตู น้ำไหลนะคะ นี่ค่ะ ความเสน่ห์ของที่นี่นะคะน่าสนใจมากเป็นคลองระบายน้ำเสียนะคะ เดิมทีก็เป็นคลองอยู่แล้วแหละนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือเป็นคลองบำบัดน้ำเห็นไหมคะทางน้ำนะคะแล้วก็เป็นประตูน้ำไหลขึ้นไปเนี่ยค่ะ นี่ค่ะคือจุดเด่นของ เขาเรียกว่าตลาดที่นี่นะคะเป็นประตูน้ำที่ไหลน้ำของน้ำเสียผ่านแล้วก็เป็นทางสะพานเดินได้สบายค่ะ นี่ค่ะสามารถที่จะเดินข้ามไปฝั่งโน้นได้นะคะเป็นสะพาน อยู่ในเขตของนะคะซูวอนฮวาซองนะคะ ก็เป็นป้อมนะคะเจาะทะลุไปฝั่งโน้นนะคะอยู่ด้านนอกที่เป็นตลาดที่ภาษาเกาหลีเขาเรียกว่าชีจังแต่ทีนี้เราไปดูว่ามีชีจังอะไรด้วยนะคะที่เรียกบอกว่าเมื่อกี้มี3ตลาดในที่เดียวกัน ที่นี่ก็จะเป็นตลาดเก่าดั้งเดิมนะคะ แต่ยุคสมัยเปลี่ยนไปก็อย่างว่าแหละ นะคะ ตลาดเก่าไฮโซจะมีประตูเขาเรียกว่าผ่านกำแพงเป็นทางน้ำนะคะเป็นคลองบำบัดน้ำเสีย นะคะลอดกำแพงมา ตอนนี้มันยุคใหม่แล้วเนาะข้างนอกกำแพงก็มีเขาเรียกว่ามีบ้านเขาเรียกว่าประชาชนคนที่อาศัยแถวนี้นะคะมันก็จะขาดไม่ได้ใช่ไหมคะประชาชนเยอะมันก็จะต้องมีเขาเรียกว่าเป็นของคู่กันเลยนั่นก็คือตลาดนั่นเองค่ะ แต่ที่แน่ๆคือน่าทึ่งมากเลยตลาดที่เมืองซูวอนนี่มีตลาดเยอะมากเลยค่ะแล้วก็มีชื่อเสียงด้วยแต่ละตลาด เยอะมากนะคะแยกโซนด้วยค่ะ ตลาดเก่าตลาดใหม่ตลาดขายของส่ง แล้วก็ตลาดจับจ่ายใช้สอยทั่วไปค่ะ นี่ค่ะความที่เป็นตลาดเก่าเนาะ ร้านขายผักร้านขายของเบ็ดเตล็ดเสื้อผ้าอยู่ใกล้กันร้านขาย เขาเรียกว่าอะไร พวกเนื้อสัตว์ นอกเหนือจากที่ผ่านกำแพงทางน้ำมาแล้วนะคะก็จะเป็นสะพานขนาดใหญ่เลยค่ะที่สามารถเชื่อมต่อกันกับหลายตลาดมากก็คือจีทงเคียวนะคะ ค่ะตลาดข้างหน้าคือตลาดยองดงชีจังนะคะ อยู่ข้างหน้า แต่พอหันมาฝั่งนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนตลาดของซวนนัมมุนชีจังนะคะ เลยขึ้นไปเราจะเห็นป้อมพันพันมุนอยู่ นะคะ อยู่ใกล้ๆเนี่ย ไม่ใช่3ตลาดแล้วค่ะ เป็น4ตลาดนะคะ นี่ค่ะก็เป็นรูปปั้นนะคะ ของกษัตริย์ลีซานนะคะ ในโซซอนรุ่นที่ 22 นะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าสร้างนะคะสุวรรณฮวาซองขึ้นมานะคะ เป็นรูปปั้นอยู่หน้าตลาดนี่ค่ะ ไอสุวรรณมุนชีจังนะคะ ด้านข้างในนี่ก็จะเป็นเหรียญนะคะ เมื่อก่อนเขาใช้เงินแบบเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้ เนี่ยเป็นเหรียญลักษณะแบบนี้บ่งบอกถึงความร่ำรวยนะคะ การซื้อขายแล้วก็ธุรกิจนั่นเองค่ะ เล็กชอบภาพนี้มากเลยนะคะ เป็นเขาเรียกว่าเป็นแผนที่รวม นะคะ เป็นตลาดหลายๆที่ให้ทุกคนได้จับจ่ายใช้สอย แล้วก็สามารถที่จะแยกโซนช้อปปิ้งได้นะคะ อันนี้ก็เป็นจารึกประวัติศาสตร์ไว้นะคะสำหรับผู้หญิงนะคะที่เริ่มทำการค้า ก็เริ่มจากแม่ค้าละง่ายๆนะคะที่เป็นตลาดนี้ นะคะก็กลายมาเป็นธุรกิจในปัจจุบันนะคะเป็นตลาด นะมีเขาเรียกว่าของขายเยอะแยะเลย มีของน่าจับจ่ายใช้สอยเยอะนะคะอาหารการกินเพียบค่ะ นี่ก็เป็นขนมดั้งเดิมของเกาหลีที่เขาเรียกว่าต๊อกนะคะที่ทำมาจากข้าวเหนียว มีเกี๊ยวขายด้วยซาลาเปานะคะ โอ้ น่ากินทั้งนั้นเลย มีเสื้อผ้านะ ขายตัวละหมื่นด้วย ข้างหน้านู้นก็จะเป็นประตูพันพันมนนะคะ ส่วนตลาดยองดงจีจังส่วนใหญ่ก็จะเน้นเป็นอาหารสดนะคะ แล้วก็ข้ามสะพานนะคะมาฝั่งโน้น ฝั่งโน้นก็จะเป็นจีมุนจีจังค่ะ แค่ข้ามสะพานไปมาหาสู่กันมีทั้งหมด4ตลาดเลยนะคะ เนี่ย เป็นคลองระบายน้ำสามารถก็เดินได้ค่ะ เป็นตลาดเก่าแก่เมืองซูวอนนะคะ ไม่มีใครที่ไม่รู้จัก อันนี้มี ร้านขายเขาเรียกว่าสมุนไพรนะคะ เป็นร้านขายยาโบราณนะคะ ที่ฝั่งตลาดจีมุนนี่ก็จะเป็นตลาดสดนะคะ ขายพวกปลาพวกผักสด แต่ว่าจะเป็นลักษณะการขายส่ง เป็นสะพานหลายที่เหมือนกันนะคะ ข้ามไปมาหาสู่ซึ่งกันและกัน คือสามารถเดินได้ตลอดทั้งแนวนะคะ สะพานเขาก็ทำเป็นสองข้างที่เดินออกกำลังกายได้ คือน้ำมันสะอาดมากเห็นไหมคะ ปลาสุดยอดมาก มีแต่ตัวใหญ่ๆ นะคะ ดูเทอยู่กันเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเลย ก็ไม่เห็นมีใครจับไปกินนะ ดูเสียตัวย่อยใหญ่ แล้วมีสีทองเข้ามาด้วย นะ เป็นฝูงปลาขนาดใหญ่เลยค่ะ ซึ่งรู้สึกเป็นปลาตะเพียน ปลาไม่รู้ไม่แน่ใจว่าปลาอะไรนะ เยอะมาก ปลาชนิดนี้เล็กชอบเห็นมันอยู่ในภาพวาดของไอเนี่ย นะคะ ในภาพจีนที่เป็นคล้ายๆภาพวาดมงคลนะคะ แต่ไม่รู้ว่าชื่อปลาอะไรนะ นี่พอเดินในคลองเสร็จนะคะ ก็จะมีทางแบบ เดินขึ้นไปแบบ ซึ่งทำได้ดีทีเดียวค่ะ เดินขึ้นมาเสร็จแล้วก็เดินด้านข้างนะคะ ทำมาได้สวยๆ ตลาดเขาก็ดีค่ะ เขาแยกเป็นโซนๆไปนะคะ ขายเครื่องครัวแล้วเครื่องเบ็ดเตล็ด นะคะ ว่าจะเป็นอาหารการกินเสื้อผ้าแยกเป็นโซนนะคะ นะ นะคะเราก็เดินเที่ยวตลาดจริงๆก็ไม่ได้ไกลกันนะคะ แค่คนละฝั่งเองมีทั้ง4ตลาด แล้วก็แต่ละตลาดนี้ก็จะเด่นในการขายที่แตกต่างกัน ก็แยกเป็น โซนๆนะคะ ที่สุวรรณค่ะ นะคะที่นี่ก็คืออยู่ข้างๆป้อมสุวรรณฮวาซองนี่แหละ เป็นไงบ้างคะ พาชมตลาดเก่า ในสถานที่เดียวกันแค่ข้ามสะพานไปมานี่ก็มีทั้งหมด4ตลาดแล้ว นะอยู่ที่เมืองซูวอนค่ะ แล้วก็แยกโซนด้วยนะคะ ว่าตลาดไหนขายของสดขายของส่งเสื้อผ้ากระเป๋ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ย แยกโซนกัน หวังว่าทุกท่านคงจะเพลิดเพลินนะคะ โอเค ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้หน่อยค่ะ สวัสดีค่ะ